ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปเก่า ที่ผมเคยเล่น ไปนะ เคยลงคลิปไป แมปเก่านี่แหละ ไม่มีคนเล่นเลย อ่ะมาเริ่มกันดีกว่า ผมเคย เล่นโหมด Easy แล้วก็ Normal ไปใช่ไหมวันนี้ ผมจะมาลงโหมด Hard ให้ได้ เริ่มกันเลย ลงโหมด Hard ไม่ใช่ ก็รอ รอแป๊บนึง รอไป โอเคมันไม่มีเวลเยอะเลย หาเวลเยอะเขาเลิกเล่นกันแล้ว ผมเวล วัน ไม่ใช่นี่เอาอันดับ นี่ สูงสุดก็จะเอาเป็น อันดับที่สิบอ่ะ อืม เวลโคตรเยอะ สี่ร้อยหนึ่ง ก็ สิบเก้าคนแล้วเหรอ นี่ สิบเก้ายี่สิบสอง นี่โคตรเยอะ เดี๋ยวรอสักครู่ ไหนเวลเยอะเข้ามาแล้ว ได้แล้วทุกคนเนาะ แต่เลเวลน้อยนะ ไม่รู้จะผ่านได้เปล่า ไม่รู้อะ รอ อ่ะ เอ้ยโหมด normal เหรอจะเล่นโหมด hard อ๋อ เออช่างมัน เดี๋ยวลองเล่นโหมด normal โอเค แบบแบบ hard hard น่าจะไม่ไหวมั้งต้องมีเลเวลร้อยต้องเลเวลร้อย ต้องเลเวลร้อยโอ้โห ไม่เป็นไร อะไรช่องมันอัพ วางตัวปั๊มเงินเลย อ่าปั๊มเงินอ่าฟาร์มหน้าฟาร์ม หนึ่งฟาร์มฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าวนะทุกคนเนาะ ก็เคย จะไหวอยู่ ตอนหลังเดี๋ยวผมค่อยวางเฮลิคอปเตอร์นะ เราวางเฮลิคอปเตอร์ ตอนนี้ไหวไหมไหวอยู่ โอเค ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงผมอาจไม่ชัดนะเสียงผมไม่ชัด เสียงมันติดติดขาดขาดอ่ะ ก็ฟังไม่ค่อยได้นะ ก็ขออภัยด้วย แบบเสียงมันจะแบบ แบบเนี้ย คือแบบ เราก็งงเอ้ยมันเป็นแบบนั้นยังไง อ๋อ เอออยู่ไม่ได้อยู่ใกล้ อยู่ใกล้เสียงเนาะเสียงที่พูด ก็เลยไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเดิมมั้งใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แหละ น่าใช่ อ่ามาทำอะไรเนี่ย เออทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ไม่รู้นะ เออลง ก่อนนะ โอ้โห ลมมาก ที่บ้านผมลม ก็ร้อนอยู่นิดหน่อยนะเมืองไทย แต่ไม่รู้นะจะเป็นสตรีมเมอร์เอ้ยไม่เป็นดีกว่าเป็นอยู่เป็น VTuber มั้ง ไม่อะ VTuber เปล่า อืม ยูทูบเบอร์เหมือนเดิม ก็ไม่รู้ อ๋อผมมี Discord ด้วยนะ Discord ของผมอะ อยู่ใต้ล่างคลิปเลย ใต้ล่างคลิป Discord อยู่ใต้ล่างคลิป อาจ เสียงอาจจะระเบิด ใกล้ไมค์ไม่ได้ เสียงแบบ เออก็ไม่รู้ โอเคไหวไหมเนี่ย ทำไมไม่อัปเกรด อัปเกรด แกไปปั๊มเงินทำไม ฮะ ปั๊มเงินทำไม อัปเกรดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นกูจะ งั้นอ่าอะไรวะ อ่าไม่ อืม เราฟังกันต่อ โอ้ อืม โอ้ อึ๊บ ก็เอ้ยดูดิแท็กหรอวะ for for ติ้งเอ่อ โอเค ก็ วางต้นไม้ทำไม ก็อุ้ยรถเยอะจังเลย ไม่ต้องเอารถมาแล้วมั้งเอาเฮลิคอปเตอร์มาดีกว่า เฮลิคอปเตอร์แบบ ก็โอเคนะ โอเคอยู่สมอยู่ ก็ดี โคตรดี Tower Defense Simulator ที่ผมเคยเล่นตั้งแต่ก่อน แบบนานมากๆแบบ ปีสองพันยี่สิบสองเลยอะ เคยเล่นอะ แล้วผม ก็มันโทรศัพท์มันจอแตก แล้วผมกำลังเล่น Blox Fruits อยู่ใช่ไหม แล้วแบบ มันกระตุกไปค้างๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็มันก็ดับไปเลยโอ้ my god ดับไปเลยแล้วก็ นั้นไปเลย รหัสอะไรใช่ไหมการ์ตูน อาร์ โอ วี สามสองหนึ่ง นั้นคือเครื่องแรก ที่ผมที่ผมเล่น Blox Fruits แต่ไม่ได้เล่นเยอะ ก็เพื่อนมี skin ด้วย skin โคตรเท่เลย เสียงอาจจะเบาไปหน่อย เสียงอาจจะเบา โอเค นี่ดูกันเลยเยี่ยม โอเค โอ้ดู หนึ่งสอง สาม อ่ายังอยู่ ผมยังอยู่ นี่ อ่าไม่ตาย ตายเลยที ตาย ไม่ ไม่ ไม่ตาย เออเดี๋ยวมันก็ตายแหละ ช่างมัน เออ เกียร์ เกียร์ ยังไม่วางตัว ปรับเงินไปก่อน อ่าลิงก์ Discord พูดไปเมื่อกี้นะ ลิงก์ Discord ล่างคลิป เผื่อเผื่อลืมเผื่อลืม ถ้าลืมก็ย้อนกลับไปดู นะ เสียงอาจจะเบา เสียง เบาจังเลย โอเค อ่าฮะ อัปเกรด เร็ว โอ้โห ทำไมมึงไม่อัปเกรดนะ ยูส โอเค ได้แล้วเราก็อัพ กับ อย่ามีที่ให้วางไหมมีมีที่ แต่ไม่เยอะ โอเคไปเลย ดู เกต อ่าอัปเกรดที่หนึ่ง โอเค ยิงไปเลย ยิงไป ชนไป เดี๋ยว อัปเกรด สว่างขึ้นเลยดี อืม อืม วางตรงนี้ดีกว่าไหม น่าจะได้ น่าจะได้เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค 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 อืม โอ้แหลกมาก Let's go let's go เวฟที่เท่าไหร่แล้วนะ เวฟที่เท่าไหร่อะ เวฟที่ เวฟที่สิบแล้ว นี่สี่สิบเขาบอกว่า โอเค นี่แล้วก็โอ้แล้วมึงวางตรงนี้ทำไมเนี่ยมึงวางตรงนี้ทำไม ใช่ใช่ ใช่ แล้วดีลีทดิเซลดิ เซล โอ้แล้วมึงจะวางเพิ่มทำไม โอ้โหที่ผมเดินเอาตรงนี้ก็ได้ ไม่ก็เอาตรงนี้อ่ะ ที่เยอะดี ไปอัปเกรด เก็ตโก เดี๋ยว จะวางตรงนี้กัน วางตรงนี้ ไม่วางตรงนี้ มันตายเลย เดี๋ยว หรือวางตรงนี้ดี วางตรงนี้ดีกว่า เอาแล้วก็ตูดหัว เอาออกมา หกสิบแบบนี้ โอ้โห เจ็ด สอง เจ็ด โอ้ย โอเค อัปเกรดไป บูท อ่ะ เดี๋ยว เมสองเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย อืมก็ได้ เลเวลต่อไปแล้วมั้ง เดี๋ยวไฟเยอร์ เออ คูลดาวแบบ โอเค คูลดาว กระเดา เออ โอ้ frame rate ตกโอ้ไม่ก็ frame rate ตก โอ้โห โน ตอนนี้ เบอร์สามเหมือนเดิม กลัวไอ้นี่ เก็ตไหม โอ้ไม่มี นี่อะไรเนี่ย เออ โอ้ frame rate ตก โอ้โห โอเค อัปเกรด อัปเกรดไปเลย อืม อ๋อฮะ โอเค damage ก็ไม่ให้ เออ damage สอง อือหือ อ่า
Give us some help up here!
เดี๋ยวกูดูโอ้ยเหี้ย อ๋อนี่ยัง เดี๋ยวอัปเกรด โอ้เร็วจัง โอ้ my god โอ้โห เป็นไงเลย ก็ เป็นยิงไหวอยู่นะ นาทีแล้วสิบเจ็ด โอเค ก็ได้อยู่ เร็วอยู่เหมือนกันเร็วอยู่ ก็ ดี โอ้ frame rate ตกอีกแล้ว damage เป็น damage เป็นเก้า โอ้ my god สเปซสเปซด้วย splash damage เวอร์ สเปซ เป็นหนึ่ง นะครับผม ยัง บอ เอา โอเค แล้วก็แม็กอีกหนึ่ง ล้ม แม็ก โอเคมีที่ แทงมาแทงมา แทงมา รถถังระเบิด ระเบิดเป็นโกโก้คัน ไม่เกี่ยว เสียผิด เต็มอีกหนึ่ง สวย นี่ เฮลิคอปเตอร์ ผมมองไม่ค่อยเห็น ก็ต้องบอก ทำไมก็ตก โอเคเลย ชึบ โอ้แหลกมาก frame rate ไม่ ping เท่าไหร่ โอเค โอเคโอปิงห้าร้อยโอปิงห้าร้อย โอปิงเยอะมาก แล้วก็ ก็ ก็ตีกันระเบิด เละเป็นโต๊ะ ไปไปยิงมันยิงมันแตก แตกหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีใครวาง เสร็จกู มีแม็กละ กระเป๋า อัปเดต โอ้เวทีสามสิบเก้า ฉันต้องชนะ หน้า I will win ฉันต้องชนะขอโทษทีเสียงเปลี่ยนนะครับ เสียงกลายเป็นเด็ก โทรใหม่มา อืม อืม แตกเออแตกไป เก็บ โอเค บัฟ ไฟเออร์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้เออ มองเห็น ตัวเออตัวหาย ตัวซ่อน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 อะไรวะตัวล่องหน มองเห็นตัวล่องหน เนี่ยบอสแล้ว เอาแล้วแล้วจัดการ จัดการ เลย ไม่มีปอนสด เราจะไปฆ่ามัน สิบ โดด บอส บอสเลือดเลือดไหลทำไม ไม่ใช่เลือดไหลทำไม ทำไม บอสไปไป ไป ไปมันนะไปไป โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god น้องพึ่ง แตก Victory เย้ โอเค เสียงเปลี่ยน ชนะแล้ว ก็มีแค่นี้แหละนะ ไงกันบ้างผม สนุกไหม สนุกก็กด subscribe กดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วยนะ เอ้ย ไม่ต้องกดแชร์ กดไลค์ กดกด subscribe กด subscribe นะ ก็มีลิงก์ Discord นะ Discord ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไอ้เพื่อนผมด้วยนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะ เพื่อนผมนะ พอดีทะเลาะกันนิดหน่อยนะ ก็เหมือนเดิมแหละเป็นเพื่อนกัน ก็ก็ไปกดติดตามด้วย แล้วก็ Discord นะใต้ล่างคลิป ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาก่อน กด subscribe ด้วย กดไลค์ด้วย ถ้าไม่กด ก็ขอให้บ้าน เออ ให้บ้านคนที่ดูอยู่ มีโดน โดนปริศนา มาเออ มาจับคุณ มาจับ มาจับ มาจับคนดูนะ เออ ก็จับมันไปทดลองเกี่ยวกับเอเลี่ยน เผื่อ เผื่อคุณดูเป็นเอเลี่ยนนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
속발을 내 뛰어가 다시 like a triathlon. 난 멈추지 않아. 맞아 누가 내게 뭐래도 내 안에 심장도 아직 뛰고 있잖아. 보이지 않아도 난 포기하지 않아. 살아남아 역쇼 my life dance.